แนะนำตัวเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครั
ับ
ับ
สวัสดีครับ
บครับผมบุ๋นนพณัฐครับ
ครับผมเปรมวรุษครับ
ครับผม Fluke_Natouch ครับ
ผมธิติวัฒน์ครับ
แซมมี่ซาแมนธาค่ะ
บอสตันสุภเดชครับผม
ครับ
จากด้ายแดงสู่เชือกป่านมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง
เอ่อ
จริงๆก็เป็นเนื้อเรื่องเดียวกันครับผมเพราะว่าเป็นไทม์ไลน์เดียวกันแต่ว่าเรื่องเชือกป่านเนี่ยจะมองในมุมมองของตัวละครวินทีมมากกว่าครับเพราะว่า
ใช่ ใช่
ในด้ายแดงส่วนใหญ่ตัวละครวินทีมที่โผล่มาจะเป็นแบบว่า แวบๆมาแล้วก็ไปอะไรคนดูหลายคนอาจจะงง
ความสัมพันธ์มันจะก้าวกระโดดไปนิดนึงใช่ครับผมอันนี้ก็ในเชือกป่านจะเล่าแบบเบื้องหลังของวินกับทีมมากขึ้นปมหรือแบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมครับ ครับผมก็อยากให้ทุกคนไปดูด้ายแดงก่อนถ้าใครยังไม่ได้ดู
ใช่ใช่
แล้วคน
ครับก็อย่างที่พี่บุ๋นกับเปรมบอกครับคือเนื้อเรื่องในเชือกป่านเนี่ยคือมันก็จะแบบเล่าในไทม์ไลน์เดียวกันกับด้ายแดงแต่ในเรื่องของเชือกป่านเนี่ยเราก็จะเห็นความสัมพันธ์ของตัวละครวินกับทีมมากขึ้นว่า
อ่า
เขา เป็นมายังไงถึงมาแบบ
อ่าใช่ใช่
อันนี้กันได้มาลงเอยกันได้
มาแบบ <laughs>
ยังไง
หรือว่า
อ่าอ่า
นี่คืออะไร
ยังไง มาคุยกันได้ไงมารู้จักกันได้อะไรอย่างงี้
อ่า โอเค
การขยายความเพิ่มเติม
ใช่
อ่า
รวม
อ่ะ
ใช่
ถึงพี่แซมมี่แล้วก็บอสตัน
ถูก
ใช่
ด้วย
ต้องนี่
เพราะว่าคู่นี้เนี่ย <laughs> ในด้ายแดงเขาก็จะเห็นว่าเขาแบบเอ๊ะกุ๊กกุ๊กกุ๊กกิ๊ก
ล้ม
เออมีกุ๊กกิ๊กกันแต่นี่ก็จะขยายเพิ่มมากขึ้นว่าเขากุ๊กกิ๊กกันมายังไงอะไรอย่างงี้
กันอะไรอย่างงี้ เออ ครับ
เรียกได้ว่าน่าติดตามว่าสองคู่นี้แบบว่า
ใช่
ใช่
นี่น่าติดตามเหมือน
จี๊ดจ๊าดแน่นอน
นี่หลายคนน่าจะคิดถึง
กัน ใช่ ก็จะเห็นในซีนบางซีนที่อาจจะไม่ได้โผล่ในด้ายแดง
มีภาพ
ถูกต้อง
จะมาเห็นในเชือกป่านด้วย
ครับ
บางซีนก็ถ่ายจากของด้ายแดงแต่ว่าขยายแบบว่ามาถ่ายใหม่
ใช่
ใช่
ก็มี
อ่าใช่ใช่
ใช่ครับ
แล้ว2 ปีที่ผ่านมามีการไปเวิร์กช็อปอะไรเพิ่มเติมไหมคะก่อนที่จะมาถ่าย
อ่าก็มีตอนช่วงแรกๆครับผมแบบปีแรกก่อนที่จะโควิดรอบแรกจะมาก็มีเวิร์กช็อปกันไปแล้วเนาะมีแบบเริ่มเวิร์กช็อปกันมากขึ้นอะไรอย่างงี้เริ่มฟิตเนสเริ่มแบบเรียนว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่พอโควิดมาก็คือหายทุกอย่างเลยใช่
เออ ครับผม
<laughs> แล้วเราก็เตรียมตัวอีกรอบหนึ่งตอนโควิดรอบสอง
ใช่ แล้วก็โดนอีก
เสร็จแล้วก็โดนอีกเพราะแบบเราออกกองไม่ได้เนอะมันเป็นมาตรการของเขาใช่ก็เลยแบบมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนเนี้ยเพิ่งมาถึงตอนนี้ครับผมก็น่าจะได้ถ่ายกันแบบจริงจังแล้วก็วันนี้ที่มาสัมภาษณ์ก็คือคิวที่10แล้ว
ครับผม
ใช่ครับ
ครับ
แล้วคิวที่10วันนี้เป็นฉากเกี่ยวกับอะไร
อ่าคิวที่10ของวันนี้จะเป็นซีนใหญ่เนาะเป็นซีนว่ายน้ำใช่ถ้าใครนึกว่าไม่ออกลองไปดูในด้ายแดง
ว่ายน้ำครับ
ใช่
ใช่เพราะในด้ายแดงก็คือเป็นซีนใหญ่เหมือนกันตอนนั้น
ถ้าใครเคยดูได้แดงก็จะคุ้นกับบรรยากาศข้างหลังของเรามากๆครับ
จริงข้างหลังเนี่ย ใช่แบบดูคนนู้นสิมะนาวใช่ไหม
อ่าอุ้ย <laughs> อ่า
วันนี้ก็ต้องทำแบบนั้น
อ่าใช่วันนี้ก็จะต้องเหมือนกับกลับไปเล่นเหมือนในด้ายแดงให้เหมือนเดิมใช่ครับผมเรื่องหนึ่งการ
ครับ
continue พวกทรงผมหน้าตาอะไรอย่างงี้ด้วยการแต่งตัวไม่รู้คอนหรือเปล่าจริง
หน้าตาก็จะแอบยังนิดนึงนะ
เพราะว่าแก่ขึ้นนะ
มัน มัน
เออ
ครับผม
คอนยากอยู่ตีนกงตีนกาจะเยอะขึ้นอะไรอย่างงี้
ให้เล่าความรู้สึกที่แบบกลับมาเจอเพื่อนๆ
ครับ
อืมอ่ะ
<laughs> โอเค
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
ความรู้สึกที่กลับมาเจอเพื่อนๆใช่ไหมครับก็เอาจริงเราก็รู้สึกดีใจเพราะว่าเชือกป่านมันก็จะถ่ายทำมาหลายรอบแล้วนะมันก็ล้มเลิกไปหลายรอบแล้วคราวเนี้ย พอมันถึงเวลาได้ถ่ายทำจริงๆแล้วได้มาเจอพี่แซมมี่พี่บอสตันพี่ฟุกพี่โอมเงี้ยเราก็ดีใจครับผมเหมือนกับว่าพอเราได้มา
โอ้
อ่าไม่ใช่ตกใจ
ไม่ไม่ใช่
พอเราได้มาเจอทุกคนอยู่ในยูนิฟอร์มของ เรื่องนี้แล้วก็แบบได้เจอบรรยากาศเก่าๆทำให้เราแบบเอ้ยหวนคิดถึงแบบเอ้ยบรรยากาศเดิมๆที่แบบ ที่เขาเรียกว่าอะไรที่เคยผ่านมาแล้วได้กลับมาเจออีกครั้งก็ดีใจครับ
ครับ
อ่ะคนอื่น
อ่ะฟูฟูฟู
ก็รู้สึกดีใจเหมือนกันครับเพราะว่ามันคิดถึงบรรยากาศเก่าๆที่เราเคย ถ่ายทำมาด้วยกันอะเนาะช่วงนั้นคือเราก็แบบเหนื่อยมาด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็พอมันผ่านมา3ปีเราก็ตื่นเต้นแล้วก็รอคอยวันที่จะได้มาถ่ายทำด้วยกันอย่างเมื่อวานเนาะฟุกว่าเพิ่งได้เข้าครั้งแรกก็ได้เข้ากับ
อ่าใช่
the gang เพื่อนๆอย่างเงี้ยก็จะมีความแบบ โดนพี่นิวแบบว่าต้องเคาะสนิมนิดนึงอ่ะเออเพราะว่าเราก็บางทีก็อาจจะแบบลืม
อ่า
character ไปบ้างหรืออะไรอาจจะขาดขาดเกินเกินกันไปบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ก็สนุกสนานดีครับ
อ่า ครับผม
ครับ
อ่าแล้วของโอม
ครับดีใจดีใจมากๆคือเป็นบรรยากาศที่การ reunion
อ่า
ครั้งหนึ่งที่แบบว่าเหมือนเป็นบรรยากาศเดิมๆที่เราไปในที่ที่แบบเหมือนเดิมอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยที่เนี้ยเราอย่างที่ครูบอกว่าเราเหนื่อยกันมาเราแบบ
อ่าใช่ใช่
อืม
อะไรกันมา วันนี้มัน3 ปีแล้วอะครับพี่
จริง
มันทำให้แบบขอบคุณเชือกป่านที่แบบพาพวกเรากลับมาเจอกันอีกครั้ง
กลับมาเจอกัน
อืม
ครับผมแล้วก็รับรองว่าเด็ดแน่นอนเชือกป่าน
เอ้ยอะไรเด็ด
ดูแล้วเด็ดแน่นอน
สนุกสนุก
สนุก
ใช่ใช่
แน่นอนครับผมอ่ะ
ครับ
ใช่
อยากมีอะไรพูดหน่อยไหม
อ่ะบอตันมั่งอ่ะ เงียบเชียว
เออพูดหน่อยพูดหน่อย
นั่นแหละครับ ทุกคนก็พูดมาหมดแล้ว
เอ้ยไม่หมดยังไม่หมด
ผมก็
ยัง
มีอีก
จะเสริม
มันยังมีอีกลองคิดดูคิด
<laughs> มีอีกเยอะ
คำถามอะไรอีกไหม
ผมก็เสริมตรงที่ว่า ดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคน แล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาเล่นร่วมกับมะนาว
อุ้ย
ก็นั่นแหละครับ ขอให้ทุกคนรอติดตามชมนะครับรับรองว่า
ครับ
มันจะ หวานเจี๊ยบ
ครับ ครับมันจะหวานเจี๊ยบแน่นอนนะฮะครับ
อ่ะถามหน่อยในการกลับมาเป็นดีนพามในเชือกป่านนี้มันแบบแตกต่างจากตอนเป็นด้ายแดง
ครับ คือถามว่ามันแตกต่างไหมเรารู้สึกว่า character มันคล้ายกันแต่ว่าอย่างที่เราบอกว่ามันเส้นเรื่องมันจะมีความขยายแล้วมันเล่าในมุมมองที่เราอาจจะไม่ได้เห็นแบบในด้ายแดงว่าแบบ
อืม
เอ๊ะช่วงเวลานั้นเนี่ยตัวละครมันไปไหนมาอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นตัวละครดินพามในเชือกป่าน กับ the gang เพื่อนๆด้วยอะไรเงี้ยครับผม
ครับผมแล้วยังมีตัวละครที่เรียกว่าเหมือนเป็นตัวละครลับขึ้นมาอีก
อ่
นะผม
อืมใช่
า
ทำให้เหมือนแบบ
ใช่
แก๊งทุกแก๊งแก๊งว่ายน้ำหรือแก๊งไฟเขียวไฟแดงเนี่ยมีการแบบว่าเติมสีสันเข้าไปใช่
อ่า อ่าใช่ให้มันเติมเต็มให้มากขึ้นครับ
ใช่ไหมฮะ ทำให้แบบสนุกสนานเรียกได้ว่าสามช่า
ใช่
สาวชอบ
<laughs> แน่นอน
ยัง ใช่
อ่ะแล้วอย่างเรากดดันไหมว่าคือด้ายแดงอ่ะทำไว้ดีมากเอาจริงๆคือแบบผ่านมา2-3 ปีแล้วคนก็ยังแบบพูดถึงด้ายแดงอยู่แล้วพอมาเป็นเชือกป่านเรากดดัน
โอ้ยกดดันครับกดดันกดดันมาก
โอ้ย
เขาทำไว้ดีมาก <laughs> ทำไม่ดีมากแล้วพอแบบเราขึ้นมาแบบเป็นเขาเรียกว่าน่าเป็นคนดำเนินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความกดดันนิดนึงและอีกหนึ่งอย่างคือมันต้องย้อนเขาเรียกว่าต้องเล่นให้
เราก็ทำมาด้วยกัน
continue กับตอนด้ายแดงเนาะซึ่งมันก็ยากพอสมควรเพราะ3 ปีแล้วอะอะไรอย่างมันก็เปลี่ยนไปด้วยแต่ก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุด
อืม
ใช่ครับผมทางพวก character นิสัยอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงแบบ พวกร่างกายฟิตเนสมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ่ะใน part เชือกป่านอะตัวละครทีมจะมีซีนแบบดราม่าเยอะมากเรามีการไปเรียนอะไรเพิ่มเติมไหม
พี่เอามาจากไหนว่าดราม่าเยอะมาก
เอ้ย
<laughs>
มีคนบอกมา
No
อืม
ซีรีส์ใสๆครับ
เอ้ย
จริง ดราม่าไม่มีน้อย
มีพิรุธอ่ะ จริงเปล่า
มันคงไม่เหมือนด้ายแดงเราเปิดมายิงตัวตายนะฮะ
เอา
ตบตบตี
อันนั้น dark เกินนะ
อันนั้นดังอันนั้นโหด
เฮ้ยผมว่ามันก็ไม่ได้ดราม่ามากนะเรื่องนี้มันก็แค่เป็นปมเล็กๆน้อยๆที่แบบว่าเอ้ย
อืม
นักเขียนหรือเห็นจุดนี้มาเอามาเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยผมว่าไม่ถึงขั้นแบบว่าเป็นซีรีส์ดราม่าครับ
ใช่
ใช่
อ่ะแล้วแก๊งไฟจราจรนะคะจะมีบทบาทอะไรแบบเพิ่มขึ้นมาอีกไหม
พี่แซม
รู้แค่ว่าตอนแรกที่ถ่ายนะคะ เรายังเหมือนแบบงงๆกันจริงๆเนาะว่าแบบเฮ้ยต้องยังไง character นะตอนนั้นไม่พอแถมพวกเราอ่ะนานๆจะได้มารวมตัวกันอีกอ่ะ
ใช่
ก็ถือว่าเอาอิงจากเมื่อวานนะคะเพราะว่าเพิ่งได้ถ่ายไปแค่ด้วยกันวันเดียว
วันเดียวเนาะ ทำวันแรก
สนุกมาก <laughs> ก็
ขำค้าง
<laughs> คือไม่รู้จะต้องบอกยังไง เพราะว่ามันก็เนื้อเรื่องมันก็จะประมาณเดิมแต่มันจะมีความเหมือนแบบ
ครับ
แทรกบางอันที่มันมากขึ้นแค่นั้นแหละค่ะแต่ว่าความสนุกก็
อืม
มีให้เต็มที่เหมือนเดิมค่ะ
อ่า
อ่า
โจ๊กเหมือนเดิม
ค่ะ
อ่ะแล้ว part ของพี่พึกและน้องมะนาวล่ะจะมีเยอะขึ้นไหมในเชือกป่าน
โอ้
ให้เขาพูดบ้างพูดดู
เยอะครับเยอะครับก็
เนี่ย
เป็นซีนที่เล่า ย้อนหลังว่าพี่พึกกับมะนาวเขาจีบกันยังไงกุ๊กกิ๊กกันยังไงอะไรเงี้ยครับ
อืม
นั่นแหละครับติดตามชมนะครับหวานเจี๊ยบ
เอ้ยหวานเจี๊ยบแล้วก็มองหน้ากัน
<laughs>
โอ้ย เชียร์ประสัน
หวานเจี๊ยบ
อ่ะวันที่6จะมีงาน EP แรก
ครับ
อ้อนๆหน่อยจะขายบัตรวันที่8แล้ว
อ่าเอาเปรมออนจัดไป
<laughs> โอเค ก็ฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมที่เคยติดตามด้ายแดงมาก่อนก็ตอนนี้มีเชือกป่านที่จะ on air ตอนวันที่ 6 พฤศจิกายนครับผมก็ถ้าใครอยากเห็นในมุมมองวินทีมากขึ้นแล้วก็ได้มาเจอดีนพามได้มาเจอทุกคน่ใน
พฤศจิกายน ใช
The Gang ด้ายแดงอีกครั้งก็ เรียนเชิญนะครับผมดู EP แรกเชือกป่านครับ
เรียนเชิญ
ขายบัตรที่ไหนช่องทางการขาย
ว้ายน่าจะยังไม่ได้ลงหรือเปล่าหรือลงแล้ว
ยากไปไหมรู้ยัง ลงยังวะ
ไปติดตามชมได้ทางสตูดิโอวาบิซาบินะครับผมใช่ที่ Account สตูดิโอวาบิซาบิทั้ง Twitter IG รวมถึง Facebook ด้วยครับผมเข้าไปดูได้เลยฮะ
ครับ
ขายที่ออทิเกต
อ่ะ
ออนเก็ต
ใครพอที่
5 4 3 2 1ก็บัตร fan meet ไม่ใช่ fan meet บัตร on EP แรกใช่ดู
ดู EP แรก
EP แรกครับผมของวันที่ 6 พฤศจิกายนของเชือกป่านนะครับผมก็จะขายบัตรที่ All Ticket ครับ
ครับผมใช่
ใช่ก็ฝากแม่ๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับผม
ครับ
ครับ
ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ
เฮ้ยยังไม่จบเลย
เอา
อันนี้ฝากก่อนอันนี้ฝาก
เอา ใช่ใช่ฝาก
บัตรก่อน
อ่ะแง้มแง้มหน่อยจะมีแบบมีการแสดงมีอะไรอย่างนี้ไหม
อ่า
อ๋อวันที่6ไม่มีครับผม
เอา
เอา
มีเหรอ
ตัดจบแล้วม
เอา
ี
มีนิดหน่อย
แสดงอะไร
ก็จะแบบเหมือนในด้ายแดงไงก็จะมีพวกแบบร้องเพลงบ้าง
ช็อต feel มาก
ไม่
เอาให้แง้มปิดเลย
เงี้ย
อ่ะ
อ๋อไม่มี
ไม่ใช่
เป็นมุกเป็นมุก
ก็มัน มีเหรอ
มี
ขายได้
เอาก็ มัน
ใจ
ก็ตอนนั้นอันนี้โอเค 3 2 1มีครับผมมีแน่นอนครับก็ฝากทุกคนดูนะครับพวกเราก็จะไปเตรียมตัวโชว์
มีจริงอ่ะ ใช่ครับผม
ครับ
อ่ะถามบุ๋นเปรมหน่อย fan meet ที่เวียดนามแบบ
อ่า
บัตรขายหมดภายใน10 นาทีเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
คือตอนแรกเรารู้ว่าเรามีแฟนคลับของทางเวียดนามเนาะแต่เราไม่ได้คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ใช่ครับผมคือเราเพิ่งเข้าไปเห็นในเฟซเพจ Facebook ของเขามันอุ้ยคน follow เขาเท่าไหร่อะ90,000กว่าในเพจอะไรเงี้ยเราก็งงเหมือนกันว่าแบบเออมีแฟนคลับเยอะขนาดนี้เลยเหรอใช่ครับผมแล้วเหมือนวันนั้นที่ปล่อยตัวเชือกป่านออกไปวัน
อืม
on air อะไรเงี้ยใช่ก็แบบติดเทรนด์เวียดนามอันดับที่4ด้วยก็ขอบคุณแบบแฟนคลับชาวเวียดนามมากเลยจริงๆ
ครับ ครับผม
ก็
จริงๆอยากไปถ้าสมมุติว่ามีโอกาสก็อยากไปกับ The Gang ด้ายแดงแล้วก็เชือกป่านอีกรอบหนึ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยมีแฟนมีตด้วยกันเนาะ
ใช่ทุกคน ใช่ครับผมแต่
แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิด
ก็เลยไม่มีโอกาส
เราก็เลยไม่สามารถไปได้ก็ หวังว่าจะได้ไปอีกรอบหนึ่ง
รอ อยู่ครับผมหวังว่าจะได้ไปแน่นอน
สาธุ
น่าจะได้ไปแหละได้ไปได้ไป
สวดมนต์นะครับสวดมนต์รอ
ใช่ครับผมก็หวังว่าจะได้เจอแก๊งพวกเราทุกครบทุกคนนะครับผมใช่ฮะ
ครับ
อ่ะโอเคให้ฝากซีรีส์เลยค่ะ
ได้ครับผม
on เมื่อไหร่ยังไงช่องทาง ดูย้อนหลังที่ไหน on สดที่ไหน
ครับ ครับ
โอเค
จำได้ไหม
on ช่องวัน
ก็โอเคจำได้ช่อง
ออนช่องวัน
ย้อนหลังไอชีหรือเปล่า
วัน iQIYI
ใช่ดูย้อนหลัง uncut ได้ที่ไอฉีอีเวลากี่โมงยังไม่รู้ปะ
5 ทุ่ม 15 ช่องวันเที่ยงคืน
ฮะ
15ไอชีอี
5 ทุ่ม 15ช่องวันเที่ยงคืน 15 ไอฉีอี
ที่คือ 15 iQIYI ไป3 2 1
2 1 ครับผมก็ฝากซีรีส์เรื่องเชือกป่านด้วยนะครับผมจะ on air วันที่ 6 พฤศจิกายนนี้นะครับผมก็ on air ทางช่องวันตอน5ทุ่ม15แล้วก็ทางไอฉีอีตอนเที่ยงคืน15ใช่ครับผม15 นาที
นาทีครับผมใช่ฮะ
ใช่ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ ฝากด้วยนะคร
คร
ฝากนะครั
ับ
ับ
บ